คำว่าประชาธิปไตยเราทุกคนเชื่อมานานครับว่าเป็นคำตอบสุดท้ายของการปกครอง เป็นระบบที่ให้เสียงกับประชาชนผ่านการเลือกตั้ง แต่พอเวลาผ่านไปครับหลายๆประเทศกลับไม่ได้เป็นอย่างที่เราเชื่อครับ ซึ่งประชาธิปไตยไม่ได้ล้มเหลวเพราะประชาชนไม่ดีพอนะครับ แต่ว่าล้มเหลวเพราะโครงสร้างสังคม การเมืองและอำนาจที่ไม่เอื้อต่อมันตั้งแต่ต้น และในหลายบริบทการเลือกตั้งไม่เพียงแต่ไม่แก้ปัญหา แต่ยังกลายเป็นเครื่องมือขยายปัญหาให้รุนแรงกว่าเดิมอีกครับ หัวใจของประชาธิปไตยไม่ใช่แค่การหย่อนบัตรเลือกตั้ง แต่คือวัฒนธรรมทางการเมืองที่ทำให้เสียงข้างมากไม่กลายเป็นเผด็จการ หลายประเทศมีการเลือกตั้งแต่ขาดเงื่อนไขพื้นฐาน ไม่มีระบบยุติธรรมที่เป็นอิสระ ไม่มีสื่อเสรีที่ตรวจสอบได้จริง ไม่มีการกระจายอำนาจทางเศรษฐกิจและการเมือง ผลก็คือการเลือกตั้งกลายเป็นเพียงพิธีกรรม สร้างความชอบธรรมให้ชนชั้นนำกลุ่มเดิม ไม่ใช่กลไกเปลี่ยนผ่านอำนาจที่แท้จริง ผู้นำอาจจะมาจากคูหาเลือกตั้งก็จริง แต่พอได้อำนาจก็บ่อนทำลายประชาธิปไตยเสียเอง ใช้กฎหมายเป็นอาวุธ ปิดปากฝ่ายตรงข้าม และควบคุมข้อมูลข่าวสาร โดยอ้างเสียงประชาชนเป็นเกราะคุ้มกัน ในหลาย ๆ ประเทศครับปัญหาใหญ่คือรัฐถูกยึดครองโดยกลุ่มอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพพรรคการเมืองเก่าแก่ กลุ่มทุนผูกขาด หรือแม้แต่เครือข่ายอุปถัมภ์จนการเลือกตั้งไม่ใช่การแข่งขันที่เป็นธรรมตั้งแต่ต้น ผู้ที่มีอำนาจเหนือทรัพยากรสามารถซื้อความนิยม ควบคุมกลไกรัฐ และกำหนดกติกาให้เอื้อต่อการอยู่รอดของตัวเองได้ ประชาชนก็ถูกลดบทบาทจากเจ้าของอำนาจ เหลือเพียงแค่ผู้ที่ให้ความชอบธรรมเป็นช่วงๆที่มีการเลือกตั้งเท่านั้นครับ ในโลกของความเป็นจริงครับการเลือกตั้งไม่ใช่ยาวิเศษ และประชาธิปไตยไม่ใช่สูตรสำเร็จที่ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา หากสังคมยังไม่พร้อม โครงสร้างอำนาจยังบิดเบี้ยว และความยุติธรรมยังไม่เกิด การเลือกตั้งอาจเป็นเพียงฉากหน้าที่สวยงามของระบอบที่ล้มเหลว และในบางกรณี มันไม่ใช่ทางออกของปัญหา แต่เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเสียเอง หากมองในเชิงรูปธรรม จะเห็นตัวอย่างในหลาย ๆ ประเทศที่มีการเลือกตั้ง แต่ประชาธิปไตยในความหมายของการถ่วงดุลอำนาจ เสรีภาพ และความรับผิดชอบของรัฐ กลับล้มเหลวอย่างชัดเจน รัสเซียเป็นตัวอย่างคลาสสิกของประชาธิปไตยที่ตายไปแล้ว แต่ยังถูกเก็บศพไว้จัดฉาก รัสเซียมีการเลือกตั้ง มีรัฐสภา และมีพรรคการเมือง แต่ทั้งหมดถูกควบคุมโดยอำนาจของผู้นำและเครือข่ายรัฐความมั่นคง วลาดิเมียร์ ปูตินใช้การเลือกตั้งเป็นเครื่องมือสร้างความชอบธรรม ขณะเดียวกันก็ทำลายสื่ออิสระ กำจัดฝ่ายตรงข้าม และเปลี่ยนกติกาเพื่ออยู่ในอำนาจยาวนาน ผลก็คือเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตย แต่เนื้อแท้คืออำนาจนิยมเต็มรูปแบบ การเลือกตั้งไม่เคยเปลี่ยนทิศทางอำนาจได้จริง รัสเซียคือภาพชัดของประชาธิปไตยที่ถูกควบคุมทั้งระบบ ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ การเลือกตั้งไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อแข่งขันอำนาจ แต่เพื่อยืนยันอำนาจเดิม ฝ่ายตรงข้ามถูกกดดันออกจากสนามด้วยกฎหมาย คดีความ หรือแรงกดดันทางความมั่นคง สื่อถูกควบคุมให้สร้างเรื่องเล่าที่ผูกความมั่นคงของชาติไว้กับตัวผู้นำ เมื่อประชาชนถูกทำให้เชื่อว่าไม่มีทางเลือกอื่น การเลือกตั้งจึงกลายเป็นการลงคะแนนยืนยันระบอบ ไม่ใช่การตัดสินใจทางการเมืองอย่างเสรี เวเนซุเอลาแสดงให้เห็นว่าประชาธิปไตยสามารถพังลงได้ แม้จะเริ่มจากการเลือกตั้งที่เสรีในช่วงแรก อูโก ชาเบสขึ้นสู่อำนาจด้วยคะแนนเสียงของประชาชน แต่ใช้ความนิยมและวาทกรรมประชานิยม ค่อยๆบ่อนทำลายสถาบัน ตรวจสอบ ถ่วงดุล และศาล เมื่อรัฐกลายเป็นเครื่องมือของฝ่ายเดียว การเลือกตั้งก็กลายเป็นเพียงพิธีกรรม สุดท้ายประเทศจมอยู่กับวิกฤตเศรษฐกิจ เงินเฟ้อ และการอพยพครั้งใหญ่ ประชาชนมีสิทธิ์เลือก แต่ไม่มีอำนาจเปลี่ยนชีวิตจริง เวเนซุเอลาแสดงให้เห็นถึงอันตรายของประชาธิปไตยที่พึ่งพาบุคคล และความนิยมมากกว่าสถาบัน ผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งใช้เสียงข้างมาก เป็นใบอนุญาตสะสมอำนาจ เมื่อศาล รัฐสภา และหน่วยงานตรวจสอบถูกทำให้ขึ้นตรงกับฝ่ายบริหาร ระบบทั้งหมดก็พังลงพร้อมกัน แม้จะยังมีการเลือกตั้ง แต่ผลลัพธ์ไม่สะท้อนเจตจำนงที่แท้จริงของประชาชนอีกต่อไป และไม่สามารถแก้วิกฤตเศรษฐกิจหรือความทุกข์ยากในชีวิตจริงได้ ฮังการีเป็นตัวอย่างประชาธิปไตยที่ถดถอยจากภายใน วิกเตอร์ ออร์บาน และพรรคฟิเดส ชนะการเลือกตั้งซ้ำแล้วซ้ำเล่าภายใต้ระบบหลายพรรค แต่ใช้เสียงข้างมากเปลี่ยนรัฐธรรมนูญ ควบคุมสื่อ และทำให้ศาลขาดความเป็นอิสระ ฮังการียังมีการเลือกตั้ง แต่การแข่งขันไม่เป็นธรรมอีกต่อไป จนถูกเรียกว่าเป็นประชาธิปไตยแบบไม่เสรี ซึ่งสะท้อนว่าการเลือกตั้งอย่างเดียวไม่สามารถป้องกันการรวมศูนย์อำนาจได้ ฮังการีเป็นตัวอย่างที่อันตราย เพราะความล้มเหลวที่เกิดขึ้นภายใต้กรอบกฎหมายและกระบวนการเลือกตั้งครบถ้วน อำนาจนิยมไม่ได้มาในรูปแบบของการรัฐประหาร แต่ค่อยๆแทรกซึมผ่านการแก้รัฐธรรมนูญ การครอบงำสื่อ และการทำให้การแข่งขันทางการเมืองไม่เท่าเทียม เสียงข้างมากถูกใช้เพื่อลดทอนสิทธิของเสียงข้างน้อย จนประชาธิปไตยยังคงเหลือแค่ชื่อ แต่สูญเสียจิตวิญญาณไปเกือบทั้งหมด อัฟกานิสถานในยุคหลังปี 2001 เป็นตัวอย่างของความล้มเหลวอีกแบบหนึ่ง คือประชาธิปไตยที่ถูกนำเข้าโดยไม่สอดคล้องกับโครงสร้างสังคม รัฐมีการเลือกตั้ง มีรัฐธรรมนูญ แต่ไม่มีรัฐที่เข้มแข็ง คอร์รัปชันฝังลึก ชนชั้นนำผูกขาดอำนาจ และความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ศาสนาอย่างรุนแรง สุดท้ายการเลือกตั้งไม่สามารถสร้างความชอบธรรมที่แท้จริงให้รัฐได้ และระบบก็พังทลายอย่างรวดเร็วเมื่อเผชิญแรงกดดันจริง อัฟกานิสถานสะท้อนความล้มเหลวของประชาธิปไตยที่ถูกปลูกจากภายนอก โดยไม่เปลี่ยนโครงสร้างอำนาจภายใน การเลือกตั้งถูกมองว่าเป็นพิธีของชนชั้นนำในเมือง ไม่ใช่เครื่องมือของประชาชนทั้งประเทศ รัฐอ่อนแอ คอร์รัปชันสูง และไม่สามารถผูกโยงอำนาจกับความชอบธรรมในระดับท้องถิ่นได้ เมื่อแรงค้ำจากภายนอกหายไป ระบอบที่อาศัยการเลือกตั้งแต่ไร้รากฐานก็พังทลายอย่างรวดเร็ว ทั้ง 4 ประเทศที่ว่ามาครับ สะท้อนรูปแบบความล้มเหลวที่แตกต่างกัน แต่ว่าจะมีจุดร่วมเดียวกันก็คือการเลือกตั้งถูกใช้แทนประชาธิปไตยทั้งระบบ โดยขาดวัฒนธรรมทางการเมืองที่ดี และโครงสร้างอำนาจที่สมดุล เมื่อสิ่งเหล่านี้ไม่เคยแข็งแรงหรือถูกทำลายลงได้โดยง่าย การเลือกตั้งจึงไม่ใช่คำตอบ และในบางครั้งกลับเป็นเครื่องมือยืดอายุของระบอบที่ล้มเหลวเสียเอง ถ้าพูดให้เห็นภาพชัดๆก็คือ ความล้มเหลวของประชาธิปไตยไม่ได้เป็นข้อยกเว้นเฉพาะบางประเทศครับ แต่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในบริบทที่แตกต่างกัน เพียงแต่รูปแบบของการพังทลายไม่เหมือนกันเท่านั้นเองครับ ตุรกีเป็นตัวอย่างของประชาธิปไตยที่ค่อยๆถูกกลืนกินจากภายใน เรเจป ไตยิฟ เอโดอัน ขึ้นสู่อำนาจผ่านการเลือกตั้งที่ค่อนข้างเสรีในช่วงแรก และได้รับการสนับสนุนจากประชาชนจำนวนมากที่เบื่อหน่ายรัฐทหารแบบเดิม แต่เมื่ออำนาจเริ่มมั่นคง เขากลับใช้ความชอบธรรมจากการเลือกตั้งเป็นเครื่องมือบ่อนทำลายระบบถ่วงดุล ควบคุมสื่อ ปราบฝ่ายตรงข้าม และทำให้ศาลขาดความเป็นอิสระ การลงประชามติและการเลือกตั้งยังมีอยู่ แต่ถูกออกแบบให้เอื้อฝ่ายผู้มีอำนาจมากขึ้นทุกครั้ง ประชาธิปไตยของตุรกีจึงไม่ล่มสลายแบบฉับพลัน แต่ค่อยๆกลายสภาพเป็นอำนาจนิยมที่สวมหน้ากากประชาชน ฟิลิปปินส์แสดงให้เห็นข้อจำกัดของประชาธิปไตยในสังคมที่ชนชั้นนำผูกขาดอำนาจมาอย่างยาวนาน แม้จะมีการเลือกตั้งอย่างสม่ำเสมอ แต่การเมืองถูกครอบงำโดยตระกูลการเมือง เครือข่ายอุปถัมภ์และอำนาจเงิน การขึ้นมาของโรดริโก ดูเตเต้สะท้อนว่าการเลือกตั้งสามารถพาผู้นำที่ใช้อำนาจนอกกรอบกฎหมายเข้าสู่ตำแหน่งได้อย่างง่ายดายเพียงใด ภายใต้นโยบายสงครามยาเสพติดที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างเป็นระบบ เสียงข้างมากถูกใช้เป็นข้ออ้างในการทำลายหลักนิติรัฐ การเลือกตั้งไม่สามารถปกป้องเสรีภาพขั้นพื้นฐานได้ เมื่อประชาธิปไตยถูกลดสถานะลง เหลือเพียงแค่การชนะใจมวลชนชั่วคราวไนจีเรียเป็นตัวอย่างของประเทศที่มีการเลือกตั้ง แต่รัฐไม่เคยเป็นของประชาชนจริงๆ การเมืองไนจีเรียถูกกำหนดโดยการแบ่งผลประโยชน์ระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ ศาสนา และเครือข่ายอำนาจ การเลือกตั้งมักมาพร้อมความรุนแรง การทุจริต และการบิดเบือนผล แม้จะมีรัฐบาลพลเรือน แต่ประชาชนจำนวนมากไม่เชื่อว่าการเลือกตั้งจะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาได้จริง เพราะทรัพยากรของรัฐถูกดูดไปโดยชนชั้นนำ การมีประชาธิปไตยเชิงรูปแบบจึงไม่อาจสร้างความชอบธรรมให้รัฐ และเปิดช่องให้กองทัพหรือกลุ่มอำนาจนอกระบบกลับมาแทรกแซงซ้ำแล้วซ้ำเล่า อียิปต์เป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนว่าการเลือกตั้งเพียงอย่างเดียวไม่สามารถประกันเสถียรภาพประชาธิปไตยได้ หลังการปฏิวัติอาหรับสปริง อียิปต์จัดการเลือกตั้งและได้รัฐบาลที่มาจากเสียงประชาชน แต่รัฐบาลนั้นขาดความสามารถในการบริหารประเทศ ท่ามกลางรัฐราชการ กองทัพ และชนชั้นนำเก่าที่ไม่เคยสูญเสียอำนาจจริง การแบ่งขั้วการเมืองรุนแรงจนประชาธิปไตยกลายเป็นสนามรบทางอุดมการณ์ สุดท้ายกองทัพใช้ความวุ่นวายเป็นข้ออ้างยึดอำนาจอีกครั้ง และสังคมจำนวนมากยอมรับ เพราะประชาธิปไตยไม่เคยส่งมอบความมั่นคงหรือคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพวกเขาได้ เมียนมาสะท้อนความล้มเหลวของประชาธิปไตยในประเทศที่กองทัพไม่เคยถอยออกจากอำนาจ แม้จะมีการเลือกตั้งและรัฐบาลพลเรือน แต่โครงสร้างรัฐธรรมนูญถูกออกแบบมาให้ทหารถืออำนาจสำคัญไว้ทั้งหมด เมื่อผลการเลือกตั้งไม่เป็นไปตามที่กองทัพต้องการ ระบอบประชาธิปไตยก็ถูกฉีกทิ้งในพริบตา แสดงให้เห็นว่าหากอำนาจปืนยังอยู่เหนืออำนาจประชาชน การเลือกตั้งก็เป็นเพียงฉากการเมืองที่เปราะบางอย่างยิ่ง ประเทศเหล่านี้แตกต่างกันทั้งภูมิภาค วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ แต่มีจุดร่วมเดียวกันก็คือประชาธิปไตยถูกลดทอนเหลือเพียงกระบวนการเลือกตั้ง โดยที่โครงสร้างอำนาจเดิมไม่เคยถูกเปลี่ยน การเลือกตั้งจึงไม่สามารถทำหน้าที่แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างได้ ตรงกันข้ามในหลายกรณี กลับทำหน้าที่ที่ฟอกความชอบธรรมให้ผู้นำหรือกลุ่มอำนาจที่พร้อมจะทำลายประชาธิปไตยเสียเอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมในบางประเทศ การเลือกตั้งไม่ใช่คำตอบของวิกฤตการเมือง แต่เป็นเพียงภาพลวงตาที่ทำให้ความล้มเหลวของระบอบถูกยืดเวลาออกไปเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ ประชาธิปไตยไม่ได้ล้มเหลวเพราะว่าประชาชนไม่ฉลาดพอนะครับ แต่ล้มเหลวเพราะถูกลดทอนเหลือแค่การเลือกตั้ง ในขณะที่โครงสร้างอำนาจ สถาบันรัฐ ทุน กองทัพ และกฎหมาย ยังไม่เคยเป็นของประชาชนจริงๆในหลายประเทศ การเลือกตั้งไม่ได้เปลี่ยนอำนาจ แต่ทำหน้าที่ฟอกความชอบธรรมให้กับกลุ่มเดิม ประชาชนมีสิทธิ์หย่อนบัตรเลือกตั้ง แต่ไม่มีอำนาจควบคุม ตรวจสอบ หรือเปลี่ยนระบบ เมื่อเงื่อนไขพื้นฐานไม่ถูกสร้าง ประชาธิปไตยจึงกลายเป็นภาพลวงตา และการเลือกตั้งไม่ใช่ทางออกของปัญหา หากเป็นเพียงแค่เครื่องมือยืดอายุของระบบที่ล้มเหลวเท่านั้นเองครับ ทั้งหมดนี้คือ Global Insight ประจำสัปดาห์นี้ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้เป็นประจำทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ